ไปดูกันที่ภูเก็ตหน่อยดีไหมคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งหนึ่งเหมือนกันที่เขาว่ากันว่ามาเฟียต่างชาติเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในภูเก็ตมากเหลือเกิน มากจนกระทั่งว่าตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าเก็บไว้ไม่ได้แล้ว ต้องออกปฏิบัติการกวาดล้างแล้ว
คืออันเนี้ยมันจุดประเด็นมาจากที่ฝรั่งทำร้ายร่างกายหมอ ที่พื้นที่สาธารณะชายหาด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นท่านนายกเนี่ยก็ลงภูเก็ต
บ่อยครั้งมากด้วย
ก็ สั่งการทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขามาร้องเยอะมาก ทำมาหากินไม่ได้ อสังหาริมทรัพย์ ต่างชาติก็เอามานอมินีมาทำนู่นทำนี่ และมันทำให้ต้นทุนสูง แล้วก็มากันเนี่ย เอาว่าตั้งแต่รัสเซียเนี่ย บุกยูเครนเนี่ย มากันหลายพันเลยนะ
ก็คือเป็นสัญชาติรัสเซียซะส่วนใหญ่ที่เข้ามา
ใช่
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่มีแค่รัสเซียนะคะ มีจำนวนมากเลยและมูลค่าที่เขามาทั้งลงทุนทั้งเรื่องของการดำเนินการต่างๆ เป็นหลักพันล้าน
พันล้าน
ในจำนวนหลักพันล้านนั้น แทนที่คนไทยเราเองเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากมูลค่ารายได้ต่างๆที่มันเข้ามา แต่กลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือคนที่เอาเงินเอาทรัพยากรของไทยเราไปใช้ประโยชน์ แล้วมีคนไทยเราด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ
ไปเป็นนอมินีให้กับต่างชาติเหล่านั้น ดังนั้นปฏิบัติการครั้งนี้ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่ไปร่วมงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงใช้ชื่อว่าล้างบางเครือข่ายนอมินีต่างชาติในภูเก็ตค่ะ เป็นปฏิบัติการที่นำแถลงโดยท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะท่านไปตรวจค้นบริษัทรับทำบัญชีและบริษัทซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสรุปแล้วจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 231 ราย เป็นนิติบุคคล 96 ราย และเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป 135 ราย และผู้ต้องหาชาวต่างชาติที่ประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตอีก 98 ราย ส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซีย และเป็นชาวไทยที่เป็นนอมินีอีก 37 ราย ของกลางเพียบค่ะ
ของกลางเนี่ยน่าตกใจไหมเฉพาะบัญชีธนาคารเนี่ยนะ
ค่ะ
225 เล่ม มียอดเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่า318 ล้าน แล้วก็เอกสารถือครองที่ดินเนี่ยถึง245 รายการ แยกเป็นทั้งห้องชุดเนี่ยถึง196 ห้อง เอาราคาประเมิน196 ห้องนะคุณชฎา
ค่ะ
พันกว่าล้าน
นั่นไง
โฉนดอีก43 แปลง เนื้อที่24 ไร่ ราคาประเมินอยู่ที่200 ล้าน แล้วก็หนังสือเดินทางอีกจำนวนมาก นะแล้วตรงนี้ข้อมูลเนี่ยยังมีการจัดตั้งบริษัทนะฟังนะฮะ
ค่ะ
800 บริษัท ตราประทับบริษัทต่างๆ 1,600 กว่าอัน แล้วก็ยังมีป้ายบริษัทอีก13 ป้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีมูลค่ารวมกันเนี่ยของกลางเนี่ย 1,500 ล้านบาท
ใช่เลยค่ะ และเป็นแบบนี้ประชาชนในพื้นที่จะไม่เดือดร้อนได้อย่างไรถูกไหมคะ
ฮะ
ดังนั้นก็สืบเนื่องจากเรื่องนี้ก่อนที่จะเปิดปฏิบัติการกัน ก็ประชาชนในภูเก็ตล่ะค่ะ เขาไปร้องเรียนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ บอกว่ามีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวรัสเซียมาประกอบธุรกิจและกว้านซื้อที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อน เนื่องจากว่าเขามากว้านซื้อในมูลค่าที่มันอาจจะสูงจนกระทั่งชาวบ้านในพื้นที่เองไม่มีเงินที่จะไปซื้อ แล้วก็ยังมาแย่งธุรกิจแย่งอาชีพคนไทย เช่นเรื่องของการท่องเที่ยวก็มาเปิดธุรกิจทัวร์ธุรกิจท่องเที่ยวเปิดบริษัททัวร์ขึ้นมา มันก็เลยสร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจในวงกว้าง ทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นพอร้องเรียนไปแล้ว ท่านก็เลยสั่งการไปยังทางบิ๊กต่ายค่ะ บอกว่าให้ไปดำเนินการ บิ๊กต่ายก็มามอบให้ทางตำรวจสอบสวนกลาง สุดท้ายก็มีความคืบหน้ามาจนถึงวันนี้เลยค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าหลายพันเนี่ยอันนี้ตัวเลขชัดเจนนะฮะจากการเปิดเผยของทางสอบสวนกลางเนี่ย
ค่ะ
หลังเกิดสงครามรัสเซียยูเครน มีชาวรัสเซียเดินทางเข้าเฉพาะภูเก็ตนะ จำนวน 59,717 คน
ค่ะ
59,000 เนี่ยก็คือเกือบ 60,000 คน มีรายการจดทะเบียนบริษัทสูงผิดปกติหลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยถึง 1,600 กว่าบริษัท
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตรวจสอบแล้ว คือมีหญิงนะครับที่ชื่อยาน่าเนี่ยอายุ 45 ปี ซึ่งถือเป็นผู้ต้องหารายสำคัญ มีชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นร่วมกับคนไทยสัดส่วนเนี่ยที่น่าสงสัยเนี่ยถึง 9 บริษัท ซึ่งถือเป็นจำนวนที่สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของชาวต่างชาติ เข้ามาร่วมถือหุ้นกับคนไทยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยแยกเป็นอสังหาริมทรัพย์ 7 บริษัทนะครับ ประเภทบริการ 1 นำเที่ยว 1 รวมทุนจดทะเบียนเนี่ย38 ล้านบาท ตรวจสอบพบถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะ3โครงการมูลค่าแล้วกันอ่ะคุณชาดา
ค่ะ
900 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยกว่าที่ยาน่าซึ่งเป็นชาวต่างชาติเขาจะมาทำได้เนี่ยมันก็ต้องมีนอมินีเป็นคนไทย
ครับ
เขาก็ไปตรวจสอบพบว่านอมินีคนไทยคนนี้ก็คือนางสาวตรีทิพย์ ก็ถือหุ้นร่วมกับยาน่าแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทเป็นกรรมการอะไรหลายบริษัทเลยค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เจอกันและตรวจพบก็คือว่าตรีทิพย์เนี่ยไปประกอบธุรกิจรับทำบัญชีและจดจัดตั้งบริษัทให้กับชาวต่างชาติก็คือเป็นนอมินีแหละค่ะ
อืม
เพื่อจะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายของไทย แล้วก็ไปให้เครือญาติตัวเอง ลูกน้องตัวเอง ลูกจ้าง ไปถือหุ้นแทนชาวต่างชาติ
อืม
ไม่ใช่ตัวเองเป็นนอมินีคนเดียว เอาคนอื่นที่ใกล้ชิดไปเป็นนอมินีรวมด้วย สุดท้ายไปมีธุรกิจมากมายเลยค่ะ ที่ไม่ใช่ธุรกิจของคนไทยอย่างแท้จริง แต่เป็นธุรกิจของชาวต่างชาติ จึงเป็นที่มาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดำเนินการนะคะ แล้วพอไปสอบถามว่าทำแบบนี้ทำทำไม ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ ตรีทิพย์บอกว่าได้ค่าจ้างในการรับเป็นนอมินีให้กับบริษัทต่างๆบริษัทละ 30,000 ถึง 50,000 ก็รายได้เยอะนะคะเพราะรับไปหลายบริษัทเลยอะ
ก็ เอา ก็272บริษัท
ค่ะ
และ272บริษัทเป็นอย่างที่คุณชายาบอกเลยก็จะเป็นญาติเป็นเครือข่ายของเนี่ย ของตรีทิพย์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะฮะคือกรณีเนี้ย เราจะเรียกเป็นแบบนี้ได้ไหมเหมือนบัญชีม้าไหมอันนี้บริษัทม้า
<laughs> ลักษณะนั้นใช่เลย
<laughs> บริษัทม้า
บริษัทม้าเปิดขึ้นเต็มไปหมดเลยที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานะคะในส่วนของชาวต่างชาติก็เป็นข้อหาคนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมายและคนต่างด้าวยินยอมให้ผู้มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่ไม่ใช่คนต่างด้าวให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนในการประกอบธุรกิจ
ฮะ
ส่วนนอมินีชาวไทยก็โดนข้อหาเยอะเหมือนกันไม่น้อยหน้าหรอกก็มีข้อหาเป็นนิติบุคคลที่ไม่ใช่คนต่างด้าวร่วมกันให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนหรือร่วมกันประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวซึ่งตรงนี้กฎหมายไทยไม่อนุญาตนะคะ
อ่ะตำรวจสอบสวนกลางเตือนเลยนะฮะ พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องให้ความร่วมมือนะกับตำรวจแต่ถ้าใครเนี่ยไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือถือหุ้นแทนโดยนำชื่อตนเองหรือบุคคลใกล้ชิดไปก่อตั้งบริษัทให้กับต่างชาติเนี่ยเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนต่างชาติแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศไทยเนี่ยอันส่งผลต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือเนี่ยการแข่งขันธุรกิจเนี่ย บอกไว้เลยว่ามีความผิดและจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ค่ะ การไปเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ที่จังหวัดภูเก็ต อาจจะเป็นแค่โมเดลหนึ่งเท่านั้นที่เดี๋ยวมันจะไปเกิดขึ้นอีกหลายจังหวัดเพราะว่าเท่าที่เราเห็นไม่ใช่แค่จังหวัดภูเก็ตเท่านั้นค่ะที่มีกลุ่มต่างชาติแบบนี้เข้าไปถือธุรกิจที่ควรจะเป็นของคนไทย
ผมเอ่ยชื่อเลย เชียงใหม่ พัทยา
ค่ะ
2อันเนี่ยเป็นคิวต่อไป
เป็นคิวต่อไปแน่นอนนะคะดังนั้นใครที่มีเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถแจ้งทางภาครัฐได้นะคะเพราะว่าจะได้เร่งดำเนินการแก้ปัญหานี้กันต่อไปค่ะ
ฮะ ครับ